ยบาทนี่ กันได้ โอ้โห
เผ็ดอีหลีตัว โอ้
เผ็ดเนาะพี่น้องเลย
บ่พริกแม่เผ็ด
สวัสดีครับมิตรแดนแฟนที่เกินหอดสู้ขุดสุขนครับมาพี่น้องมานี่ครับกินกระปุ่นเศร้าน้ำปลาร้าครับพี่น้องมันบื้อโรยด้วยพริกผงครับพี่น้องมันนี่ลวกผักบุ้งครับนี่ผักบุ้งบักทั่ว ชะอมครับพี่น้อง อันนี้ก็ผักซีลาวครับพี่น้อง
จะอม
มา
บ่ต้องอม
พี่น้ำแกงครับ ปลาร้าล้วนๆครับพี่น้องฮะ
เอาปุ่นเศร้าน้ำปลา
ขอโทษขออภัยครับพี่น้องวัฒนัด ลาดเลยครับ ลาดเลยครับลงไปเลยครับบาดบู๊ยบาทนี่
ตอนผักกะสี
พี่นายผักกษีครับตบตูดครับพี่น้อง เต็มหมอกก้อครับแต่แซ่บครับพี่น้องบาทนี้
ก็จวดแต่ไป
มาพี่น้องมา
สีก็จวดเขาแก่ปุ้ย
สุดยอดเลย
สวัสดีจ้าสาวปุ้ยจุผักจ้า
มาครับพี่น้องมาเนี่ยปุ๊บโรยด้วยพริกผงคือเก่าแล้วครับพร้อมในผักกษีครับบื้อคักเนี่ยพี่น้อง กัดเวทลีนใหม่เป็นหน่วยครับ มาพี่น้องมา
อันนี้ซอย
แซ่บๆกันครับมื้อนี้
เดี๋ยวขอส่งก่อน
เพี่ย เอาส่ง เอา
เดี๋ยวขอส่งเอง
เอาขึ้นสูงเลยเด้อขอบตาดิพริกผงลายไป
เอาสิละมันจิตจัด
นั่นละกองจุ้งปุ้มไม่ทันละนี่มา
เอาเพิ่นวางสิแหม บักพริกกันแม่นเผ็ดเผ็ดได้ล่ะ
เผ็ดปานใดบ่เนี่ย
บัดนี้ เอามาอัน ซิมเบิ่งมันก็คือบ่เผ็ดปานใดซั่นเดะก็เลย เอาใส่หลายๆเลย
มา
แหน่พุ่นน่ะ
ชิมมันกันนะ เผ็ดปานใด โอ้โห
เผ็ดอีหลีตัว
<coughs> มาพี่น้องบานนี่
เผ็ดอีหลีตัวละแม่
เป็นความเล่าบัวบาน
บ่ เวลาว่าบ่เผ็ดบ่พริกแม่น
เตี้ย ปีกใส่สิบ่เผ็ดเนาะพี่น้องเอ้ย
โอ้ บ่พริกแม่เผ็ด จะบ่ถือว่าผิดดอก บ่ลิ้นฟ้าเด้นี่ ขออนุญาตใส่มือ มันถือกินปลาแดกติ ไอ้ปุ้ยข่อยใส่มือเจ้าอย่าว่าข่อย
เอาเลย
เอาบ่ง
ตัวครับ
โยงลงเต้าผักใส่น้ำ ผัก อันนี้ผักขา ส่งเข้าไป ส่งเข้าไป ทั่ว
ผักบุ้งครับ
เอามือมันยังคัก ข่อยกินทางนี้ดอกจะกินทางบนรถ มือกับมือข่อยดอก ผักขา
สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้โห มามาพี่น้องมาแซ่บเหมือนกันครับ
คือเหล้า คักอีหลีตัว
สะใจดี
แซ่บ เปิดน้ำให้มันกัก ผักบุ้งก็ลำยาวพุ่นน่ะ
สุดยอดเลยพี่น้อง
แต่ว่าค้างพักๆ นี่ครบทุกอย่างน่ะมันละแซ่บพี่น้อง ขอบคุณซ่าน้ำปลาร้า ผักบุ้ง เดี๋ยว เอาหยุมลงไปบ่ได้ก็ได้แต่ผัก
ถั่วครับ
ที่จริงมันขาดผักกันจอง ผักกันจองเขาน้ำท่วมเมื่อหรอ
นะ
ตายเมื่อจ้ะ
ได้
เนี่ย เพราะน้ำเลิกลงไม่ได้จ้ะ
โอ้ เผ็ดอีหลีพี่น้อง จวดเลย
เอาผักลงไปส่ง ส่งใส่น้ำ บาย ของเฟียด โอ้
โอ้สุดยอดพี่น้อง แซ่บครับหอมน้ำปลาแดก ผักกระเสียบพ่อผักพี่น้องเอ้ย จด ไอ้บัว ก็ผักบุ้งมาล่ำไงพี่น้อง สดก็ไปไหลออกน้ำกอผักบุ้ง
ความทั้งหูข้อ
เป็นของเขาพี่น้อง บัก บรรยากาศดีครับน้อง
กินเขาคักๆเพื่อ มันมากินกับใครตัว ทั้งเขาคัก
น้องก็มามันเป็นไปกินได้พี่น้อง
ทั้งเขาคัก
ติดข้อคัก พักกระเสียบพี่น้อง
เว้าเขาคักๆมันมา
เอาขึ้นไปคัก เอาขึ้นไปคักๆ โอ้ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับขอบคุณเศร้าน้ำปลาเด้อพี่น้องเอ้ยสุดยอดครับแซ่บเอาลองไปเฮ็ดไปทำ กินมั่งพี่น้องก่อนมันคักยุ่นละเอามันความว่าบ่าวปุ้ยว่าบ่ซั่นเด้ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาจังได๋ก็ขอขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบนึงครับพี่น้องที่ติดตามติดชมครับบ่าวปุ้ยจุผักครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ พาพี่พาน้องครับกินข้าวยามเว้นยามคืนครับราชับโอ้ย เพื่อนพี่น้องเอาคลิปนี้ครับไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่พี่น้องโชคดีความสุขอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับร่ำรวยสุขสุขกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
จิ้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องพาพี่น้องกินข้าวยามเว้นยามคืนครับผม